สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาชวนเพื่อนๆชมความงดงามของลานหลังบ้าน สนามหญ้าหลังบ้าน สนามหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้สวยๆ วันนี้ลูกๆของคุณลุงมาทานอาหารร่วมกับเราค่ะ เรามาทานอาหารฉลองวันอีสเตอร์ร่วมกันค่ะ อีสเตอร์เป็นวันสำคัญของชาวคริสเตียน ซึ่งเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เกิดมาใหม่ เขาจึงได้เปรียบเป็นไข่ที่จะทำให้ชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่ เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองและความเชื่อ ลูกของคุณลุงมักจะหาเวลาในวันสำคัญแบบนี้ มาทานอาหารร่วมกับคุณพ่อของเขา ป้าอ้อยได้เห็นใบหน้าอันมีความสุขของคุณลุง แล้วป้าอ้อยเองก็มีความสุขไปด้วย เมื่อเราทานอาหารกันเสร็จ พวกเราก็พากันออกไปเดินที่สนามหญ้าหลังบ้าน ไปดูพื้นที่ ลูกชายคุณลุงมีแผนว่าจะมาปลูกบ้านอยู่บนเนินเขา พวกเราพากันไปชม และไปพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ คุณลุงคงจะมีความสุขมากเลย ถ้าหากว่าลูกทั้งสองได้มาอยู่ใกล้ๆ บ้านของเราจะได้มีเวลาพบปะพูดจา และไปเยี่ยมเยียนกันได้มากขึ้น ทุ่งหญ้าเขียวๆและสวยงามเช่นนี้ อดไม่ได้ที่ทำให้คิดถึงเพลงเพลงหนึ่ง ทุ่งหญ้าแห่งความรัก หรือ Greenfields ของ The Brother Four หากใครไม่เคยฟัง ลองไปหาฟังดู เสียงเพลงไพเราะมากมาย ความหมายสุดแสนจะลึกซึ้ง เนื้อเพลงแสนไพเราะมีความหมายประมาณว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาได้นึกถึงคนรักของเขาที่จากไปอยู่ที่อื่น เขาได้พูดถึงทุ่งหญ้าที่เขาทั้งสองเคยได้สัมผัส ความเขียวขจีของทุ่งหญ้า หุบเขาที่สวยงาม รอยจูบจากพระอาทิตย์แนบจูบลงมาที่ยังพื้นหุบห้วยและทุ่งที่เขียวขจีและสวยงาม ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าบลูสกาย เขาพูดถึงสายน้ำที่ไหลเอื่อยผ่านมายังทุ่งหญ้า สายลมที่ว่าวิวพัดเข้ามาในหัวใจของเขา เขาพูดต่อว่า เขาไม่ทราบว่าทำไม หญิงสาวของเขาถึงจากไป เขาจะไปถามหาเธอได้ที่ไหน ยามที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอก ความเอื้องว่างว้างเปล่าเปลี่ยวเกิดขึ้นในหัวใจของเขา เขายังคอยหญิงสาวอยู่ที่ทุ่งหญ้าสีเขียวแห่งนี้ เขาหวังว่าสักวันเมื่อเธอได้เรียนรู้ชีวิตของเธอ เธอจะกลับมาพบเขาที่ทุ่งหญ้าแห่งความรักสีเขียวนี้อีกสักครั้ง และอีกเพลงที่ป้าอ้อยแสนจะชอบ นั่นเป็นวงดนตรีรุ่นป้าอ้อยที่เรียกว่าสาวสาวสาว เขาร้องเพลงทุ่งอ้อไว้ได้ไพเราะจับใจ ใครยังไม่เคยฟัง ลองไปเปิดฟังดูนะ ในการใช้ชีวิตแต่ละวันอยู่กับทุ่งหญ้าเขียวๆเช่นนี้ ป้าอ้อยเองก็ได้นึกถึงเพลงเก่าๆ เพลงเพราะๆ และธรรมชาติอันสวยงามที่นี่ ทำให้ชีวิตของป้าอ้อยชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา และบอกตัวเองเสมอ ให้คิดแต่ในเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆ และทำเรื่องดีๆ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าที่นี่แหละ คือที่ที่เราจะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่อย่างมีความสุข แล้วมันก็เป็นความสุขจริงๆ หากวันไหนที่เป็นทุกข์ ก็ให้นึกถึงเรื่องราวดีๆ เพลงเพราะๆ มันจะทำให้เราผ่านพ้นชีวิตแต่ละวันไปได้ มาอยู่ที่นี่ไม่ต้องสร้างจินตนาการว่าทุ่งหญ้าสวยงามแค่ไหน แต่ความจริงมันเกิดขึ้นที่นี่ ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มฤดูใบไม้ผลิ ดอกหญ้าในสนามหญ้าสวยงามขึ้นทุกวันทุกวัน และเชื่อว่าจะมีโอกาสได้เอาความสวยงามเหล่านั้นมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ดูสิ พวกนี้คือดอกหญ้าทั้งนั้นเลย แต่มาดูใกล้ๆ เขาสวยงาม เขาแอบตัวอยู่ในกอหญ้า เขาเสนอหน้าให้พ้นกอหญ้า เขาจะอยู่แบบไหนเขาก็สวย ดอกแดนเดไลออน เมื่อหมดสีเหลืองไป เขาก็เลยเป็นตุ่มสีขาวแบบนี้ เขาเตรียมตัวที่จะแพร่ขยาย เมล็ดพันธุ์ ต้นแบล็คเบอร์รี่เตรียมตัวออกดอกและออกผล เมื่อช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมา แถวนี้เต็มไปด้วยหิมะ มีแต่สีขาวและความเหน็บหนาว แต่วันนี้วันแห่งฤดูใบไม้ผลิช่างงดงามเหลือเกิน มองไปไกลๆเราเรียกมันว่า shelter เราสร้างมันขึ้นมา หากมีโอกาสอากาศอุ่น คุณลุงและป้าอ้อยจะพากันขึ้นไปนั่งบนนั้น เพื่อชมธรรมชาติงามๆของทั่วบริเวณ นอกเหนือจากทุ่งหญ้าที่สวยงามแล้ว เสียงนกต่างๆพากันร่ำร้องอยู่รอบๆตัวเรา ที่ไม่ได้สามารถอัดเสียงแทรกเข้ามาในที่นี้ได้ เพราะบางครั้งมีเสียงการพูดคุยของบรรดาลูกๆและคุณลุง แต่จะบอกว่าเสียงนกร้องกันสนั่นวุ่นวาย ไม่ว่าจะคนหรือนก ก็ยินดีกับฤดูใบไม้ผลิ ฤดูแห่งความอบอุ่นที่สร้างให้ธรรมชาติทุกที่ไม่เว้นแม้แต่ทุ่งหญ้าหลังบ้านเราได้สวยงาม ทุกคนได้ชื่นชม
Yeah. If it's set on a permanent foundation, yes. Or maybe anywhere, they'd have to require you have
ดอกบัตเตอร์คัพสีเหลืองสวยงามพร้อมต้นหญ้าอื่นด้วย ที่นี่เรียกวัชพืชว่าวีดและพวกมันเหล่านี้ คือวีดในทุ่งหญ้า และนี่ Dead Nettle ก็เป็นวีดที่สวยงามอีกชนิดหนึ่ง สร้างความงดงามให้กับทุ่งหญ้าของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขให้เพื่อนๆ ได้ไม่มากก็น้อย ได้มาชื่นชมธรรมชาติที่ลานหลังบ้าน ทุ่งหญ้า ทุ่งอ้อ กรีนฟิลด์ ที่แสนสุดจะโรแมนติก และสร้างความสุขให้กับชีวิตเรียบง่าย ชีวิตที่อยู่แบบพอเพียงที่ชนบทในอเมริกา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Bamboo row up curtains.